มาต่อกันที่ Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie episode ที่ สามกันครับ การเดินทางของ สองตัวเอกกำลังเข้าใกล้พอนเทราไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ก่อนจะถึงมันจะมีอีเวนต์ย่อย สาม เหตุการณ์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจดี แถม สอง ใน สาม ยังมี mini boss ให้สู้ด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่อีเวนต์แรกเป็นภารกิจชิดประตูกำแพงเมือง บริเวณสวนดอกไม้รีน่ากับเพอร์แวะเข้าไปชมสวน แล้วก็ได้พูดคุยกับรักที่เป็นคนดูแลครับรีน่าเห็นว่าสวนมันว่างๆอยู่ก็เลยถามว่าเว้นว่างไว้เพราะอะไร ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเธอจัดสวนไม่ทันผนวกกับกลุ่มลูกค้าจากต่างถิ่นจะแวะมาชมสวนที่นี่เร็วๆนี้ รักก็เลยขอให้เราช่วยตามหาดอก Geographer มาให้ครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมกดรับ quest นี้ monster ที่ปรากฏตัวเพิ่มเข้ามาใน map ก็จะมี Geographer ออกมาต่อสู้ด้วย ซึ่งถ้าเก็บครบและทำ quest นี้สำเร็จ เราจะได้ Fancy Flower ที่มี stat Magic Defense สิบหก luck บวกสามอันนี้มาเป็นการตอบแทนครับ quest นี้จึงน่าทำมากๆ อีเวนท์ที่ สอง นาฬิกาที่หายไป จุดเริ่มของ quest นี้มาจากเด็กน้อยบิดดอลที่แอบเอา Pocket Watch นาฬิกาโบราณของปู่มาเล่น ระหว่างทางเขาทำนาฬิกาหายจึงขอให้เราตามหากลับคืนมา และยังฝากให้เอาไปคืนปู่ให้ด้วยนะครับ เพราะสู้หน้าปู่ไม่ไหว กลัวจะโดนดุซ้ำสองครับ จากนั้นเมื่อเราเอา Pocket Watch ไปคืนให้กับปู่ได้แล้ว ปัญหาก็คือ นาฬิกาอันนี้เป็นของสำคัญที่ย่าทิ้งไว้ให้ และมันดันเปิดไม่ออก เราจึงต้องช่วยหาไอเทมมาช่วยปู่เปิดกล่อง ซึ่งพอเปิดได้แล้วนะครับ นาฬิกาก็ขัดข้องอีก ส่งผลให้เราต้องไปหาของจาก monster ที่เป็นเหมือนกาวซ่อมเข็มนาฬิกา และมอนตัวนั้นก็คือ mini boss วีนอมัสที่เราจะต้องเอาชนะมันตัวนี้เลยครับ อีเวนท์ที่ สาม เป็นเรื่องราวของน้ำผึ้งที่โดน Hornet แย่งไป ราวีพ่อค้าเร่ร่อนคนนี้ได้นำน้ำผึ้งจากเจฟเฟนมาขายที่พอนเทรา แต่ระหว่างที่หยุดพัก monster ผึ้งน้อยอย่าง Hornet ก็เข้ามาฉกไปครับ เราจึงต้องช่วยตามหาน้ำผึ้งกลับมาครับ นอกจากนั้นราวีก็ขอให้เราเก็บ Hornet Sting มาเพิ่มเพราะเขาอยากเอามันไปขาย และท้ายสุดที่ตัวละครคนนี้อยากได้เพิ่มเติมก็คือ Royal Jelly ส่งผลให้เราได้ต่อสู้กับ Adolescent Giant Hornet Mini Boss ราชินีของฝูงผึ้งในโซนนี้นั่นเอง เอาละครับทีนี้บริเวณประตูทางเข้าเมือง เราจะได้ยินเสียงคนเอะอะเหมือนกำลังทะเลาะกัน ทั้งสองแอบเข้าไปส่องดูครับ ภาพที่ได้เห็นได้ยินคำแรกก็คืออาจารย์ที่กำลังดุลูกศิษย์ว่ากลัวแมลงก็เลยไม่กล้าไปที่ท่อน้ำใต้ดินงั้นสิ โดยคนที่กำลังโดนดุอยู่มีชื่อว่าเซี่ยวหลินนะครับ เธอคือตัวละครที่สะท้อนการเลือกเล่นผิดอาชีพ เซี่ยวหลินรับไม่ไหวกับการที่มังเป็นคลาสที่ใช้หมัดต่อสู้ แถมยังต้องฝึกหนักผ่านการใช้พละกำลังร่างกายอีก ในใจของเธอจึงแอบคิดลึกๆแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนเป็น mage น่าจะเหมาะกว่า นั่นทำให้เมื่ออาจารย์ได้ยินหญิงสาวจึงโดนลงโทษให้วิ่งรอบพอนเทราหนึ่งร้อยรอบจนได้นะครับ ทั้งนี้ตัวละครเซี่ยวหลินจะเข้ามามีบทบาทในภายหลัง ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นผมค่อยมาเล่าเรื่องราวของเธอกันอีกทีนึงนะครับ ก้าวแรกเมื่อเข้าสู่พอนเทราความรู้สึกเก่าๆในอดีตก็ได้หวนกลับมาเหมือนกับว่าเพอได้กลับบ้านเกิดแม้เขาจะยังจำอะไรไม่ได้แต่ว่า feeling นั้นชัดเจนจนน้ำตามันไหลออกมาเองจนทำให้คาฟรากลาริสแห่งพอนเทราเวสเกตที่อยู่ใกล้ๆออกอาการเป็นห่วงพระเอกขึ้นมาเลยทีเดียวครับเธอกล่าวคำต้อนรับเรากลับบ้านเพราะแม้จะไม่รู้จักกันแต่ว่าท่าทีของเพอก็ดูมีความตื้นตันต่อเมืองแห่งนี้อย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามในตอนนั้นเองที่ Magic Knight สองคนเข้ามาเคลียร์เส้นทางครับพวกเขาบอกกับชาวเมืองทุกคนว่าอาร์ชบิชอปกำลังจะผ่านทางนี้ขอให้ทุกคนเปิดเส้นทางให้และนี่จะเป็นการปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่ของเขาผู้นั้น ประเด็นเนื้อเรื่องในช่วงที่อาร์ชบิชอปกำลังเดินเข้ามาเราจะได้ยินจากชาวเมืองเป็นหัวข้อต่างๆนะครับได้แก่ข้อแรกอาร์ชบิชอปนั้นเดินทางกลับมาจากดินแดนที่มีชื่อว่าไลท์เฮาเซนผมเองก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าที่นั่นมีประเด็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรในตอนนี้แต่คิดว่าจะต้องสำคัญมากๆแน่นอน ข้อที่สองชาวเมืองยังพูดถึงความขัดแย้งระหว่างดินแดนอารูนาเฟลกับมิดการ์ดที่สิ้นสุดลงเพราะว่าได้รับการไกล่เกลี่ยโดยอาร์ชบิชอปเช่นกันประเด็นที่สามอาร์ชบิชอปพักอาศัยอยู่ที่พรอนเทราเชิร์ชหรือว่าโบสถ์ประจำเมืองพรอนเทราครับทั้งนี้เมื่อไม่นานมานี้ประชาชนนั้นสังเกตได้ว่ามีการคุ้มกันโบสถ์อย่างแน่นหนากว่าเมื่อก่อนจากนั้นเมื่ออาร์ชบิชอปเดินทางเข้ามาใกล้ตำแหน่งที่เพอยืนอยู่พระเอกก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นมาเพอบอกกับรีน่าว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยเจออาร์ชบิชอปหรือเปล่าครับแต่เขากลับสัมผัสความรู้สึกที่เป็นลางร้ายได้กลับกันอาร์คบิชอปเองก็เหมือนจะจับความผิดปกติมาจากฝั่งที่เรายืนอยู่เขาเดินใกล้เข้ามาแต่ว่าก็โดนสกัดเอาไว้โดยฝูงชนที่ชื่นชอบและคลั่งไคล้ในตัวเขาจากนั้นขบวนก็ได้ออกเดินหน้าต่อเพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วณตรงนี้เกมจะเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจเมืองนะครับซึ่งอีเวนท์ที่ติดกันเลยจะเกิดขึ้นบริเวณลานน้ำพุกลางพรอนเทรารีน่าและเพอร์ที่โดนฝูงชนกระแทกล้มทุลักทุเลไม่เป็นท่าด้วยความคลั่งไคล้ในตัวอาร์ชบิชอปแฟนคลับเหล่านี้จึงวิ่งไล่ตามขบวนไปจนสุดทางทิ้งให้สองตัวเอกเหมือนโดนแย่งซีนล้มลุกคลุกคลานเอาไว้ภายหลังเพอที่ล้มไปแล้วส่วนรีน่าก็หัวร้อนจนเกือบใช้เวทไฟของเจ้เอาคืนยังไงก็ตามนะครับประเด็นเนื้อเรื่องที่สำคัญต่อจากนั้นก็คือการได้ยินชาวเมืองพูดคุยกันเกี่ยวกับราชาของพรอนเทราผู้มีนามว่าทริสแทนที่สามข่าวได้แพร่สะพัดออกไปว่าลูกทั้งสามของพระองค์ได้เสียชีวิตเพราะโรคร้ายในขณะเดียวกันราชาทริสแทนเองก็ล้มป่วยมานานครับความกังวลของชาวเมืองก็เริ่มหนักขึ้นโดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านไปสู่ราชาคนถัดไปที่ยังไม่ชัดเจน ประเด็นถัดมาก็จะเป็นการที่เราได้เจอกับนักรบระดับสูงสองคนที่ตีดาบจนแตกข้อสังเกตก็คือเราจะได้เห็นทั้งคู่อีกหลายที่เลยครับเช่นร้านอาวุธร้านตีบวก Equipment ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทั้งคู่จะมีบทบาทอะไรในภายหลังหรือเปล่าเอาไว้ถ้ามีเรื่องราวของทั้งสองไว้ผมค่อยหยิบมาเล่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อกันด้วย เอ็น พี ซี ที่นำไปสู่ระบบเปิดกล่องกันบ้าง เธอคนนี้มีชื่อว่า Annie the Opener แอนนี่นักเปิดกล่องจะเป็นผู้ช่วยเปิดไอเทมกล่องสมบัติต่างๆที่เราได้จากการทำ quest ได้จากรางวัลกิจกรรม รวมทั้งที่ได้จากการทำภารกิจแคทแมนที่ได้เล่าคุณผู้ชมไปในตอนที่แล้วด้วย กล่องเหล่านั้นจะแบ่งเป็นระดับเอาไว้นะครับ ยิ่งระดับสูงของที่ได้ก็จะหายากแล้วก็ใช้เวลาเปิดหลายชั่วโมง โดยของที่แอนนี่เปิดให้เท่าที่ผมได้ทดลองก็จะมีตั้งแต่เงิน Enchant Stone ที่เอาไว้เพิ่มพลังให้กับอาวุธ รวมไปถึงไอเทมสวมใส่ต่างๆอีกด้วยครับ เกี่ยวกับระบบกล่องก็จะประมาณนี้ จากนั้นอีเวนต์ต่อมาจะมีจุดเริ่มต้นจากรีน่านะครับ เธอบอกว่าเดินทางมาไกลอยากเติม Health Point กับ buff ต่างๆ หญิงสาวจอมเวทก็เลยตระเวนหา priest ภายในเมือง กระทั่งเจมองไปเห็นคนสองคนที่กำลังผ่านทางมาพอดี พวกเขาชื่อว่าโรซาธาและเจอผู้เป็นน้องชายของเธอครับทั้งสองเป็นสายอาชีพ Acolyte ที่ประจำการขึ้นตรงกับโบสถ์แห่งพรอนเทรา ประเด็นเนื้อเรื่องที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกันได้ข้อสรุปว่าโรซาธาน่าจะเป็นชนชั้นสูงจากอาณาจักรแห่งหนึ่ง เธอต้องการชีวิตอิสระก็เลยมาเข้าร่วมกับพรอนเทราเชิร์ชแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าหญิงสาวนั้นได้รับมอบหมายภารกิจให้คิดค้นยาแก้โรคนอนไม่หลับที่ดีที่สุดในโลก เรียกได้ว่าเป็นงานยากงานที่ชวนปวดหัวและหัวร้อนมากที่สุดที่หญิงสาวต้องเจอมา เธอแสดงออกชัดเจนว่าไม่อยากทำงานนี้เลยครับ ซึ่งในตอนนั้นเองที่รีน่าเข้าไปขอให้เติมพลังให้จังหวะนรกสุดๆแล้วล่ะครับ เจที่ไม่แคร์ใครดันไปเจอกับโรสธาที่อารมณ์บูดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว priest คนนี้ปฏิเสธไม่ยอม heal ให้แถมยังด่ากลับมาด้วย แน่นอนว่าพอได้ยินแบบนั้นรีน่าเองก็หัวร้อนจนเกือบลงไม้ลงมือ ดีนะครับที่เพอห้ามมวยเอาไว้ได้ทันครับ โรสธาเดินจากไปส่วนเจอก็แอบ heal แล้วก็เติม buff Blessing กับ Increase Agility ให้เรา ก่อนที่จะติดตามพี่ของเขาไปในที่สุด เรียกได้ว่าการขอ heal แบบนี้ใครเคยเล่น Ragnarok Online ยุคคลาสสิกมาน่าจะนึกภาพออกอย่างชัดเจนครับ นอกจากนั้นเมื่อแยกกันแล้วเสียงเอะอะของพวกเขาก็ทำให้ทหารยามเข้ามาตรวจสอบ พระเอกไม่อยากมีปัญหาก็เลยตีเนียนแล้วก็พาเจ้แยกออกมาบริเวณด้านล่างของพรอนเทราซึ่งวินาทีที่มาถึง พระเอกของเราก็สัมผัสพลังงานบางอย่างได้ เขาเหลือบไปเห็นประกายแสงสีเขียวที่ลอยขึ้นมาครับ ที่น่าแปลกก็คือรีน่านั้นมองไม่เห็นมัน แต่ว่าเพอก็แน่ใจได้ทันทีว่าเขาจะต้องรีบตามมันไป มวลแสงสว่างดังกล่าวมาหยุดอยู่ที่บ้านหลังนึงครับ มันค่อยๆหายไปหลังจากนั้นทว่าเพอที่มาหยุดอยู่หน้าบ้านก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นมาอีกรอบ ความทรงจำเกี่ยวกับบ้านหลังนี้หวนกลับมา เขาบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เพราะนี่คือที่ที่เขากับสมาชิกกิลด์เคยมาอยู่ด้วยกัน เมื่อสิ้นคำพูดภาพก็ตัดสลับเพื่อพาเราย้อนกลับไปในโหมด Ragnarok Online ณวันที่รีน่ากับเพอแวะมาที่นี่ ภาพที่เห็นก็คือรีน่าเป็นคนแนะนำสถานที่แห่งนี้ให้ฟังว่าที่นี่คือฐานลับของเรา ถ้านายไม่มีอะไรทำก็แวะมาที่นี่ได้ จะมานั่งคุยกับเพื่อนๆ อาจจะมาหักไม้ผีตีมอนเล่นกัน หรือว่าจะเป็นที่รวมคนก่อนออกไปล่าบอส นอกจากนั้นสมาชิกที่เลเวลสูงๆบางคนก็อาจจะแวะมานั่งหายใจทิ้งในบ้านหลังนี้ก็มีเช่นกันครับ จากนั้นภาพได้ตัดกลับมาณปัจจุบันอีกครั้ง และเพอก็มั่นใจที่สุดว่าเขาเคยรู้จักและเคยอยู่ที่นี่จริงๆนั่นก็แปลว่าถ้าเข้าไปด้านในเราอาจจะได้คำตอบเกี่ยวกับความทรงจำของเพอเพิ่มเติมก็ได้ทว่าปัญหาก็คือประตูถูกล็อกเอาไว้นะครับ ในตอนนั้นเองเซนนิรอน เอ็น พี ซี จากเผ่าพันธุ์โดแรมก็ปรากฏตัว เขาเข้ามาทักทายพร้อมกับบอกว่าเขาเป็นคนดูแลอาคารแห่งนี้ให้กับเจ้าของบ้าน จากข้อมูลที่คุยกันดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านจะแวะไปทำธุระที่เมืองอัลเบอร์ตาและเซนิรอนคงเปิดประตูให้คนนอกเข้าไปไม่ได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของรีน่าจึงเปิดโหมดเจรจาชักแม่น้ำทั้งห้าครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่เพอลืมความทรงจำเหตุจำเป็นที่เดินทางมาไกลขอเข้าไปดูแป๊บเดียวได้ไหมแต่ว่าสุดท้ายเซนิรอนก็ปฏิเสธอยู่ท่าเดียวครับเจจึงงัดไม้เด็ดโดยการบอกว่าเจน่ะเป็นคนที่ชอบช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆนะตอนอยู่เจฟเฟนก็ช่วยคนมามากมายถ้าเจ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยขอแค่เปิดประตูให้เข้าไปสำรวจด้านในแป๊บเดียวก็พอทั้งนี้แม้เซนิรอนจะไม่เต็มใจในตอนแรกนะครับแต่ดูเหมือนปัญหาที่เขาต้องเผชิญก็เป็นเรื่องที่กวนใจเขามาตลอดเซนิรอนก็เลยขอว่าให้เก็บเรื่องที่เขาเปิดประตูไว้เป็นความลับส่วนที่จะขอให้ช่วยเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่เริ่มทำงานที่พรอนเทราใหม่ๆเซนิรอนดันไปมีเรื่องกับอันธพาลที่ชื่อว่าชาบูโร่หมอนั่นขู่กรรโชกเงินทองของเขาเรื่อยมาครับพี่แมวเหมียวคนนี้จึงอยากให้เราไปเคลียร์กับอันธพาลคนนั้นเพื่อไม่ให้มันมารังแกเขาอีกโดยสถานที่กบดานของชาบูโร่ก็อยู่ที่ท่อระบายน้ำใต้ดินรีน่าพอรู้แบบนั้นก็รับปากว่าจะจัดการให้ครับและแม้เพอจะหวั่นๆว่าเจ้ของเราจะไปก่อเรื่องทำร้ายคนในแบบที่รุนแรงเกินเหตุอีกหรือเปล่าแต่พอมาคิดๆดูการเข้าไปในบ้านอาจจะเป็นหนทางเดียวที่จะคืนความทรงจำได้กลับกันนะครับถ้าจะให้เราไปบังคับให้เซนิรอนเปิดประตูก็คงจะเป็นวิธีที่ไม่ดีหรือจะเอาเงินมาจ่ายอันธพาลแทนเจ้าเหมียวเพอก็ดันไม่มีเงินอีกฉะนั้นนี่จึงเป็นวิธีเดียวแล้วล่ะครับทั้งสองจึงตกลงกันว่าเราจะเน้นเจรจาและถ้าลามไปถึงขั้นลงไม้ลงมือก็จัดแต่พองามสั่งสอนนิดหน่อยแล้วกลับเมื่อเห็นตรงกันนะครับพวกเขาก็เลยออกเดินทางไปยังทางลงท่อระบายน้ำกันต่อไป เอาละครับทีนี้เมื่อเดินทางมาถึงก่อนลง dungeon บริเวณหน้าทางเข้าตรงนี้จะมี quest เสริมจาก เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าปีแอร์ปีแอร์เห็นว่าเราเป็นนักผจญภัยที่ไม่ค่อยคุ้นหน้าก็เลยคิดว่าอาจจะมาจากที่อื่นการพูดคุยทำให้ได้ประเด็นเนื้อเรื่องที่กล่าวถึงข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติมูลค่าหมื่นล้านที่ซ่อนอยู่ใน dungeon แห่งนี้แถมเขายังมีแผนที่ที่บอกพิกัดของสมบัติอีกด้วยครับปีแอร์ย้ำว่านี่คือความลับขั้นสุดยอดเพราะเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครสุดท้ายด้วยความอยากพิสูจน์ความจริงกับประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองที่ล่อตาล่อใจเจ้อยู่แล้วทั้งสามจึงตัดสินใจเดินทางลงไปค้นหาสมบัติด้วยกันทีนี้อีเวนท์ที่เราจะได้เจอใน culvert หรือว่าท่อระบายน้ำใต้ดินนั้นหลักๆจะมีสามเหตุการณ์สำคัญและเพื่อให้เข้าใจง่ายผมขออนุญาตเล่าให้จบเป็นเรื่องๆไปเลยนะครับ เหตุการณ์แรกก็ต่อเนื่องกับการตามหาสมบัติของปีแอร์แท้จริงแล้วเมื่อเข้าไปสำรวจที่ชั้นที่หนึ่งความจริงก็เปิดเผยว่าทั้งหมดเป็นเพียงแค่แผนล่อคนมาปล้นโดยแก๊งโจรที่นำทีมโดย เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าชอนการต่อสู้จบลงด้วยชัยชนะของสองตัวเอกพร้อมกับคำอธิบายที่บอกว่าชอนและพวกก็โดนหลอกให้ซื้อแผนที่ฉบับแรกจนหมดตัวมาแล้วเหมือนกันเขาไม่มีทางเลือกอื่นเพราะเงินที่สั่งสมมาหายไปกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสุดท้ายเขาจึงแก้ปัญหาโดยการปล้นคนอื่นนะครับทว่าความน่าสนใจของ quest นี้ก็คือแผนที่ยังมีอีกฉบับหนึ่งครับเนื่องจากเมื่อชอนลองมาสำรวจตามพิกัดในแผนที่ฉบับแรกเขาก็ได้เจอกับแผนที่อันที่สองพวกเขาทั้งสองฝั่งก็เลยได้ข้อสรุปกันว่าจะไม่ส่งชอนเข้าคุกแต่ขอลงไปสำรวจตาม map ที่ได้มาดูก่อนส่วนชอนก็ให้รออยู่ที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าสมบัตินั้นมีอยู่จริง รีน่ากับเพอร์จึงลงไปยัง cavern ชั้นที่สองนะครับ สิ่งที่ได้พบก่อนเจอหีบสมบัติก็คือ monster อาร์กอส พวกเขาล้มศัตรู จากนั้นก็ลองเปิดหีบดูปรากฏว่าด้านในกลับไม่มีสมบัตินะครับ แต่ว่าเป็นแผนที่อีกฉบับที่ระบุพิกัดชั้นสาม ตัวเอกก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ พอเจอหีบอันที่สาม เปิดมาก็ได้เจอแผนที่ที่บอกว่าให้ไปชั้นที่สี่ กระทั่งพวกเขาก็ได้เจอหีบที่ชั้นที่สี่อีก ข้อสังเกตของหีบอันนี้ก็คือฝามันเปิดเอาไว้แล้วนะครับ ในขณะเดียวกัน Giant Argos กับสมุนก็เข้ามาจู่โจม ซึ่ง monster ตัวนี้ก็จะเป็น mini boss ของ quest นี้นั่นเองครับ โดยสรุปแล้วหีบสมบัติอันสุดท้ายก็กลับว่างเปล่า รีน่าที่รู้แบบนั้นก็หัวร้อนพร้อมกับชวนเพอร์กลับไปเอาเรื่องชอน แต่ว่าข้อสังเกตก็คือมีคนเอาสมบัติไปก่อนหน้าเรา ณ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีเรื่องราวต่อเนื่องใน quest หลังจากนี้ก็เป็นไปได้ ส่วนชอนก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ เขายังยืนยันว่าไม่รู้จริงๆว่าหีบนั้นว่างเปล่า เรื่องราวของแผนลวงปล้นก็จบลงประมาณนี้ครับ ต่อไปอีเวนท์ที่สอง โมแดนกับการคิดค้นวิชาเวทมนต์ เราจะได้เจอกับตัวละครคนนี้ตั้งแต่ชั้นแรกเลยครับ โมแดนนั้นจัดอยู่ในตัวละครที่เราสามารถชวนเข้ามาร่วมทีมได้นะครับ ซึ่งเรื่องราวของเขาเกี่ยวข้องกับการทดลองเวทมนต์ด้วยตัวเอง รีน่าเห็นโมแดนใช้วิชาเวทที่เธอไม่คุ้นเคย จึงลองเข้าไปสอบถาม สรุปว่านี่คือวิชาเวทแบบใหม่ที่พี่แกคิดเองทำเอง พร้อมกับบอกว่าเหตุผลที่ต้องสู้กับคนอื่นๆไปทั่วก็เพราะเวทที่คิดค้นขึ้นนั้นจะได้ผลก็ต่อเมื่อใช้ในสถานการณ์จริง สุดท้ายโมแดนก็เลยหาเรื่องคนไปทั่ว และมักจะมีนักผจญภัยคนอื่นๆคอยติดตามมาท้าสู้เป็นประจำ เมื่อได้คำตอบรีน่าก็หมดความสนใจและก็ออกเดินทางต่อ ทั้งนี้โมแดนที่สบโอกาสจึงพูดจายั่วยุให้หญิงสาวสู้ด้วย สุดท้ายคำพูดที่แทงใจดำว่าเจ้ก็แค่จอมเวทปลายแถวก็ทำให้รีน่าหัวร้อนขึ้นมา จนนำไปสู่การสั่งสอนนักเวทไร้สังกัดผู้นี้ในที่สุดครับ แม้จะพ่ายแพ้แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยังไม่สิ้นหวัง คราวหน้าที่เจอกันโมแดนสัญญาว่าจะคิดเวทใหม่มาต่อกรกับเราอีกแน่นอน อีเวนต์ของโมแดนจึงพักเอาไว้เท่านี้ครับ เอาละครับ และประเด็นเนื้อเรื่องที่สามก็คือ quest หลัก สองตัวเอกได้สำรวจท่อระบายน้ำไปเรื่อยๆ กระทั่งเมื่อเข้าสู่ชั้นที่สอง รีน่ากับเพอร์ได้เจอกับกลุ่มลูกน้องของชาบูโร่ที่กำลังหนีตายออกมาด้วยความหวาดกลัว ในขณะเดียวกันจริงๆแล้วชาบูโร่ไม่ใช่ชื่อเรียกที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าชื่อจริงๆของจอมอันธพาลคนนี้ก็คือเซียบูโร่ พวกเขาได้กลิ่นแปลกๆเมื่อลงลึกไปเรื่อยๆ ส่วนในฝั่งของลูกสมุนที่หนีตายออกมาก็บอกว่าเซบูโร่นั้นบ้าไปแล้ว หมอนั่นกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งความจริงก็ไปเฉลยที่ชั้นที่สามนะครับ เพราะภาพที่เห็นก็คือเซียบูโร่ที่กำลังโจมตีลูกน้องของเขาจนหมดสติ ส่วนสภาพของหัวหน้าอันธพาลก็กลายเป็น undead ไปแล้วครับ หมอนั่นยังพูดจาแปลกๆเหมือนการกลายร่างครั้งนี้มาจากความตั้งใจของเขาเองทว่าความหิวก็ทำให้เขาลงมือโจมตีเหยื่อสองคนที่ยังมีชีวิต รีน่ากับเพอร์ที่พร้อมต่อสู้จึงเข้ากำราบศัตรูคนนี้ และนี่คือการต่อสู้ที่เกิดขึ้นครับ เมื่อเอาชนะเซียบูโร่ลงได้ทั้งสองก็ยังติดใจอยู่ตรงที่จู่ๆในท่อระบายน้ำแห่งพรอนเทรานั้นมีซอมบี้ขึ้นมาได้ยังไง รีน่าเองก็พูดถึงกลไกของการกลายเป็นซอมบี้นะครับว่าคนชั่วนั้นมีแนวโน้มจะกลายเป็นซอมบี้แบบนี้กับความเชื่อมโยงกับสิ่งที่เธอเรียกว่าถนนแห่งความตายหรือว่า Dead Road ครับยังไงก็ตามสิ่งที่ได้เจอทั้งหมดยังคงเป็นปริศนาต่อไปซึ่งก่อนจะกลับเพอก็ได้หยิบสิ่งของระบุตัวตนของเซียโบโรมาด้วยครับเผื่อเอาไว้ว่ามันอาจจะต้องใช้ยืนยันกับเจ้าแมวเหมียวว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วจริงๆเมื่อมาถึงบ้านหลังนั้นเซนิรอนก็รออยู่แล้วครับเราได้บอกเรื่องหัวหน้าอันธพาลที่กลายเป็นซอมบี้ในขณะเดียวกันก็ส่งมีดสั้นของศัตรูให้เพื่อเป็นหลักฐานว่าสองตัวเอกทำงานเรียบร้อยแล้วจริงๆสุดท้ายพวกเขาก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปภายในบ้านเมื่อเข้ามาสภาพของบ้านนั้นรกร้างเหมือนไม่มีคนอยู่ที่นี่มาสักพักใหญ่ๆเพื่อได้เห็นสภาพภายในก็เสียขวัญนะครับเพราะเขาไม่คิดว่าสิ่งที่เห็นจะเป็นแบบนี้จากนั้นเสียงเพลงก็ดังมาจากชั้นสองพวกเขาก็เลยตามเสียงขึ้นไปจนได้พบกับตัวละครอีกคนเขาคนนี้มีชื่อว่าบาทที่มีอาชีพเป็นบาทหรือว่านักประพันธ์เพลงครับจุดห้าของบาทก็คือเขาเป็นนักร้องที่ร้องได้แย่มากจนทั้งสองฟังแทบไม่ไหวอย่างไรก็ตามข้อมูลที่ได้จากเขาคนนี้ก็คือบาทบอกว่าเขาเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้ต่อมาจากเจ้าของคนก่อนเป้าหมายก็เพื่อขยายกิจการร้านเหล้าของตนเองที่อยู่ในมอร็อกเสมือนการเปิดสาขาใหม่ที่พรอนเทรานั่นเองครับในฝั่งของเพอก็เอ่ยปากขอโทษที่ถือวิสาสะเข้ามาพร้อมกับอธิบายเรื่องความจำเสื่อมของเขาในตอนนั้นเองที่ภาพในอดีตก็ย้อนกลับมาอีกคราวนี้นอกจากรีน่าและเพอเรายังได้เห็นตัวละครอีกหลายคนรวมทั้งบาทก็เคยมาอยู่ในอาคารหลังนี้ด้วยกันจากนั้นภาพก็ตัดสลับไปมาแบบนี้อีกครั้งครับจนตัวเอกรับไม่ไหวอีกต่อไปเขาวิ่งออกไปด้านนอกทันทีในขณะที่มีรีน่าไล่ตามไปในตอนนั้นเองที่บาทพูดคุยกับใครบางคนโดยเฉพาะเหตุการณ์ใน episode ที่แล้วที่เราได้ข้อมูลมาว่าสองตัวเอกได้ปะทะและเอาชนะสวิสเซอร์แห่งพรอนเทราบาทเองก็เพิ่งรู้เรื่องนี้จากแคริออตสายข่าวของเขาทั้งสองเหมือนกำลังสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับพระเอกครับแต่จะมีวัตถุประสงค์อะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่าทั้งประเด็นสภาพของเพอต่อจากนี้จะเป็นยังไงความลับของซอมบี้ในท่อระบายน้ำรวมทั้งการสืบค้นหาความจริงเกี่ยวกับเทพธิดาทั้งสามที่พ่อบุญธรรมบอกมาก่อนออกเดินทางจากเจฟเฟนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงคุณผู้ชมสามารถโหลด Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie มาเล่นกันต่อด้วยตัวเองซึ่งสามารถโหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะครับและผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะส่วนวิดีโอเนื้อเรื่องเกมฉบับ The Moof ยังมีต่อแน่ๆยังไงก็รอติดตามนะครับใบ้เอาไว้ให้นิดนึงว่าตอนหน้าเราจะออกเดินทางไปยัง Orc Village เพื่อค้นหาข้อมูลบางอย่างที่นั่นเอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ